รู้ไหมสายชาร์จ Transformer ชาร์จไว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับช่องรีวิวไปเรื่อยนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตแนะนำตัวกันเลย ผมน้องออยคนดีคนเดิมนะครับขวัญใจชาวรีวิวไปเรื่อย ในวันนี้สิ่งที่วางอยู่ตรงหน้าผมคือสายชาร์จ Transformer นะครับ
That's not the Air Force.
ที่นำเข้าถูกลิขสิทธิ์อย่างถูกกฎหมายจาก Hasbro หรือ Paramount Picture นั่นเอง เราจะมาดูกันว่าสายชาร์จ Transformer นั้นเป็นอย่างไรในแต่ละรุ่น นี่เป็นรุ่นแรกเลย แพ็กเกจดีไซน์ก็สวยงาม จากที่ผมดูนะครับ สามารถรองรับ fast charge หกสิบห้า วัตต์ หรือ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ขึ้นไป หกสิบห้า วัตต์ นั่นเอง เดี๋ยวขอแกะให้ดูกันเลยว่าข้างในเป็นอย่างไรครับ นี่ คุณผู้ชมสายเคเบิลอันนี้ดูคงทนมากนะเนี่ย เป็นสายถัก เขาก็จะมีการเขียนโลโก้ไว้เลยเนาะ อ่ะ ให้ดูด้านนี้ก่อน ว่าว่าจะเป็นรูปหน้านี่ของ Transformer และอีกด้านหนึ่งเขาก็จะเขียนไว้เลยว่า ยี่สิบเจ็ด วัตต์กับ หกสิบห้า วัตต์ ตรงนี้การใช้งานก็เพียงแค่ถอดออกมาปึ๊บนี่แล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่หลุดนะคุณผู้ชมดีเยี่ยมอยู่หัว แล้วก็จะมีเป็นเหมือนพลาสติกคอยล็อกไว้ไม่ให้สายชาร์จเนี่ยหักในระหว่างที่เวลาเราแบบ เอียงไปมาด้วย ถือว่าดีตอบโจทย์ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นลายแล้วก็สกรีนโลโก้ Transformer นั่นเอง การทำงานก็เช่นเดียวกันถอดปึ๊บ นี่ หันซ้ายหันขวาได้ แต่จากที่ผมอ่านเนาะคือถ้าเกิดใช้ ยู เอส บี A to Lightning นะครับ จะรองรับที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ หรือถอดออกมาแล้ว Type C to Type C นะครับ จะรองรับอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ สายชาร์จเส้นนี้นะครับ ยาว หนึ่ง เมตร หรือใครไม่พอใจก็ตัดต่อเส้นที่ สอง เส้นที่ สาม ต่อไปได้นะ เผื่อจะ สี่ ห้า หก เจ็ด เมตร อันนี้เรียกว่าชื่อรุ่น เอ ศูนย์ ห้า เนาะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ไปดูกัน รองรับ fast charge ใครที่ต้องการใช้แบบว่าง่ายๆ หลายๆ หัวตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเส้นเดียวหัวสามารถถอดเปลี่ยนได้ เดี๋ยวมาดูกันที่รุ่นต่อไป นี่ รุ่นนี้ดีไซน์แพ็กเกจก็จะมีเจ้า Bumblebee ตัวนี้เรียกว่า เอ ศูนย์ หนึ่ง เนาะ ถ้าเรียกกันง่ายๆแบบเข้าใจง่ายๆ ตัวนี้ครับเป็น Fast Charge ยู เอส บี A to Type C นั่นเอง ความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร นี่มี Security Chip ด้วย แล้วก็มี Copper Wire Core เป็นทองแดงที่ใช้ตรงสายก็จะดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูเลย unbox กันไป แกะออกมาก็จะมีด้านนี้ โอ้โห คุณผู้ชม ผมนึกว่าสายยาง ใครที่บ้านไม่มีสายยางรดน้ำต้นไม้ อันนี้น่าจะทดแทนให้คุณผู้ชมได้อยู่นะครับ โอ้โห สายหนามาก ตัวนี้จะสกรีนลายแบบนี้ครับ ให้ดูก่อน ยู เอส บี A อีกด้านหนึ่ง ส่วนอันนี้ ยู เอส บี C ด้านนี้ก็จะสแกนนี่ Transformer ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆก็ใครที่มีอะแดปเตอร์รุ่นเก่าก่อนละกันเนาะที่ยังไม่ได้พัฒนาเป็น Type C หรือว่ายังมี Type A อยู่ก็ใช้ได้ แต่จะไม่ได้มีหัวถอดเปลี่ยนจากที่ผมดีตรงเนี้ยค่อนข้างหนักเป็นอลูมิเนียม และเมื่อกี้ที่ผมอ่านเนี่ยเขามีทองแดงอยู่ตรงนี้ ซึ่งช่วยชาร์จได้ดีกว่า แล้วมีอีกอันหนึ่งมีชิปด้วยที่คอยควบคุมการกระชากของไฟ ผมมองว่าน่าจะเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วสายที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ เห็นปะมันหนามากลองดูดีๆ ตัวนี้แทบจะเป็นสายยางได้เลยอ่ะใครที่มองว่าโอ้สายชาร์จหนึ่งเมตรชาร์จไปตัวนี้ หนึ่งจุดห้า เมตร ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่อยากจะเอาไว้ชาร์จในรถก็น่าจะใช้ได้ ต่อมากันที่รุ่น เอ ศูนย์ สาม ละกัน เอ ศูนย์ สาม นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะ ตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นสายชาร์จ Transformer ที่เป็น fast charge อยู่เหมือนเดิม ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร กล่องผมว่าก็จริงๆอ่ะถือมาก็หนักหนักกว่าทุกๆรุ่นนะ เพราะผมมองว่าด้วยอลูมิเนียมที่เขาให้มาเนี่ยสายชาร์จเหมือนเดิมเลยนึกว่าสายไฟ นึกว่าแบบท่อน้ำอ่ะคุณผู้ชม ความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร สิ่งที่ให้มาคือมีจอยตรงนี้จอยก็คือคอยแบ่งแยกออกไป ตัวนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดถึง สาม หัว ไม่ว่าจะเป็น Lightning Micro หรือ Type C และหัวที่เอาไว้เสียบกับอะแดปเตอร์ของคุณผู้ชมนั้นคือตัวนี้ครับ ซึ่ง ยู เอส บี เอ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปเมื่อคู่นี้ตามรุ่นก่อนหน้าเนาะก็สามารถเสียบอะแดปเตอร์ได้ หรือจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้นะ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมต้องการเลือกสรรในการใช้นะครับ หัวที่เรามีให้ทั้งหมดย้ำนะสามหัวเป็นอลูมิเนียม รองรับ fast charge เหมือนเดิม รุ่นต่อไปที่ผมจะรีวิวนะครับ อยู่ตรงนี้คือตัว เอ ศูนย์ เก้า เนี่ยมีลักษณะโดดเด่นยังไงเดี๋ยวผมไปดูกัน ทีมงานจัดมาให้ผมสองสี สองสีนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เอาจริงๆอ่ะผมมองว่าสีนี้เป็นแค่กิมมิคแต่คุณภาพดีเหมือนเดิม แน่นอน นี่แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ตัวเนี้ยสายถักมาหนามาก ถักมาหนาจริงๆรองรับ หกสิบห้า วัตต์ เดี๋ยวให้ดูอีกสีหนึ่งขอแกะอีกสีหนึ่งก่อน อ๋อ อีกอันเมื่อกี้ไม่เห็นนี่ บนถุงเขามีอย่างนี้ด้วย โลโก้ Transformer นี่ อันนี้เป็นสีเทานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสีเหลือง จริงๆตัวนี้ของดีของเขาอะปึ๊บ เห็นปะเห็นอะไรปะคุณผู้ชม มี magnet หรือที่เราเรียกมันแม่เหล็กอะเขาหนีบกันได้ ช่วยเก็บง่ายด้วย สีเทาก็มีเหมือนกัน รุ่นนี้ที่เราเรียกว่าเออ เอ ศูนย์ เก้า เนาะ ซึ่ง เอ ศูนย์ เก้า เนี่ยรองรับการชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ที่หัว ยู เอส บี ซี เนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นหัว Lightning เนี่ยรองรับที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ เขาจะเขียนระบุไว้เลย ทั้งสองอันเขาจะระบุไว้เลยว่า ตัวไหนรองรับการชาร์จอยู่ที่เท่าไหร่ สายหนา ผมว่าคุณภาพดี แล้วตรงนี้ไม่หัก เพราะรุ่นก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปอ่ะ คือบางตัวไม่ได้มีชิปนะที่คอยควบคุมอ่ะ ตัวนี้มีชิปที่คอยควบคุม ผมมองว่ามันตอบโจทย์ คือใครที่ซื้อโทรศัพท์แล้ว ต้องการความเสถียรในการชาร์จ ผมว่าตัวนี้รับจบได้ มาต่อที่รุ่น เอ ศูนย์ แปด ก็ยังคงเป็นสายชาร์จ Transformer เหมือนเดิมเนาะนี่ของแท้แน่นอนถูกลิขสิทธิ์ Transformer เอ ศูนย์ แปด นะครับ จะเป็นแค่หัว ยู เอส บี A to C นั่นเอง รองรับ fast charge ที่ หกสิบห้า วัตต์ จากที่อ่านดูแล้ว แกะออกมา หัวเนี่ยจะเป็น A ด้านหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเป็น C ด้านหนึ่งที่รู้กันอยู่แล้วว่า ตัวเนี้ยถ้าเกิดเป็นตัวหัว ยู เอส บี C เนี่ยชาร์จเร็วแน่นอน สายถัก ดีเหมือนตัวก่อนหน้าเลยที่ผมหยิบมาให้ดูก็คือตัวนี้ คืออยู่ใน range เดียวกันนะคุณผู้ชม ของดีก็สมชื่อกับการเป็นของดี และตัวนี้เมื่อกี้ผมอ่านมา ก็ยังมีเหมือนเดิม ทองแดงที่ใช้ในการส่งสัญญาณไฟหรือว่าไฟนั่นเอง แล้วก็มี security chip ที่ผมบอกอ่ะ พี ดี อ่ะ power delivery อ่ะ คือการทำงานที่ดีนั่นเอง คือจะส่งการทำงานได้เสถียรและควบคุมความร้อนนะ พวกรุ่นท็อปๆเนี่ยจะควบคุมความร้อนที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการชาร์จอุปกรณ์ของคุณผู้ชมยกตัวอย่างเช่น เราชาร์จแท็บเล็ต iPad โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยเป็นอะไร จะไม่ค่อยส่งผล ก็ผมมองว่าการทำงานเนี่ยจะรองรับแบบว่าเวลาเราเผื่อเราทับเราหัก แล้วก็อยากที่หัวทุกๆรุ่นที่เขามีให้เนี่ย ความทนทานของหัวเขามีให้แน่นอน ไม่ต้องกลัวสายหักในตรงช่วงหัวข้อต่อเวลาเราใช้เสียบชาร์จโทรศัพท์หรือเล่นแบบนี้ อย่างตัวผมเองที่ไม่ระมัดระวังในการชาร์จเนี่ย ก็จะส่งผลให้สายนั้นเสียเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ซึ่งผมมองว่าสายแบนก็น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมหลายท่านยิ่งเป็นสายถักแล้วด้วย Transformer เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะทุกคนก็จะมีการสกรีนโลโก้หรือว่าใส่จำนวนวัตต์เข้ามานั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวท็อปรุ่นถัดไป คือถามว่าทำไมถึงท็อป เมื่อกี้ผมอ่านมาแล้วที่เนี่ยสองตัวเนี่ยที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันท็อปเพราะว่ามันสามารถรองรับการ fast charge สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเอง ตัวนี้ เรียกว่าโมเดล เอ สิบสอง ที่เป็นตัวท็อปของสายชาร์จ Transformer สายชาร์จที่รองรับ ความ แบบอึดถึกทนมากอะไม่ว่าจะเป็นชิปที่มีให้อยู่แล้ว ทองแดงที่มีให้อย่างหนา และสามารถชาร์จได้ทุกอย่างอะตัวเนี้ยครบจบมีทั้งหมด สี่ หัวมีไฟแสดงสถานะด้วย ที่ในมือผมตอนนี้มีทั้งหมด สอง สี เป็นสีเหลืองและสีดำก่อนอื่นขออนุญาตแกะสีเหลืองก่อนนะ เพราะผมมองว่า เอ่อด้วยคำว่า Transformer แล้วเป็น Bumblebee อ่ะคุณผู้ชม สีเหลืองเนี่ยคือสีไอคอนของเขาเลย เดี๋ยวสีดำขออีกแป๊บหนึ่ง โอ้โห แกะออกมาดึงแทบไม่ออก สายหนักเกิน ด้วยความหนาของสายอ่ะคุณผู้ชม เนี่ย คุณผู้ชมดูนิ้วก้อยผมนะ เทียบแทบเท่านิ้วก้อยผมแล้วอะแทบจะบังนิ้วก้อยผมนี้แล้วอะความหนาของสาย Transformer Bumblebee อะตัวเนี้ย ที่ผมบอกว่าเป็นตัวท็อปและเก็บไว้รีวิวท้ายสุดเพราะอะไร เป็นไง อันเนี้ยคือความจึ้งของเขา หัวที่มีให้ทั้งหมด สี่ หัว หัวแรกเป็น ยู เอส บี A ถอดออกมาปุ๊บ เป็น C ตัวนี้ด้านหน้า ตัวนี้ด้านหลังที่จะแสดงสถานะ หรือว่าใครที่จะมองว่าตัวนี้เป็นด้านหน้าก็ได้นะ แล้วก็สามารถ ต้องการที่จะเห็นถึงสถานะไฟที่ชาร์จเข้าไป นี่ อีกด้านหนึ่งนี่ ด้านนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ที่แสดงสถานะ ถอดออกมาจาก Lightning ก็เป็น C ได้เหมือนกัน กรณีที่หัวถอดออกมาแล้วอะคุณผู้ชม มันไม่หลุด มันไม่หาย มันก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่ากังวลว่าสายที่ฉันซื้อมานั้นมีทั้งหมดสี่หัวถอดแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน นั่นแหละอยู่ตรงนี้ ใช้งานง่ายปึ๊บ เห็นปะเก็บตัวนี้นะครับ สิ่งที่ทุกๆรุ่น รุ่นน้องของเขามีมา ไม่ว่าจะเป็นชิป ความหนาของสาย การชาร์จเร็ว หรือการควบคุมที่ กันไฟกระชาก และ transfer ข้อมูลได้ ตัวนี้มีหมดเลย อันนี้สีเหลือง เดี๋ยวดูสีดำ โอ้โห คือเนี่ย จับอ่ะ มันหนา มันแน่น มันตึบ อลูมิเนียมหนัก ไม่ก้องแก๊ง มีทั้งหมดสี่หัวถอดง่ายใช้ง่าย รองรับการ transfer ข้อมูล โอ้โห คุณผู้ชม ผมมองว่าตอบโจทย์แค่เส้นเดียว ไม่จำเป็นจะต้องพกพาสายที่สามารถ transfer ข้อมูลหนึ่งเส้น หรือสายชาร์จหนึ่งเส้น หรือสายชาร์จ iPhone รุ่นเก่าที่เป็น Lightning หนึ่งเส้น ไม่จำเป็นตัวนี้ ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอน มีให้เลือกถึงสองสีกันเลย ตัวนี้ยอมรับอยากให้ซื้อ ไม่ใช่เพียงแค่ชาร์จมือถือนะ transfer ข้อมูลได้ใช่ปะที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็รองรับการ fast charge สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์เนาะ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นี่คือทำอะไรได้หรือปะคือไปจนถึง MacBook ย้ำนะ MacBook แล้วก็โน้ตบุ๊กใช้งานได้ เทียบปะคือไม่จำเป็นต้องไปซื้อสายชาร์จ สี่ห้า เส้นเหมือนก่อนหน้านี้แล้วอะโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ทำการพูดถึงตัวรายละเอียดสินค้าที่เป็นสายชาร์จ Transformer ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสายชาร์จแท้ของแบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่งกับสายชาร์จ Transformer นั้นเป็นยังไง นี่เลยขออนุญาตเปรียบเทียบที่ตัว ธรรมดาก่อนเนาะที่เป็นชื่อรุ่นว่า นี่เลย เอ ศูนย์ หนึ่ง นี่ที่ผมหยิบมาให้ดูรีวิวตั้งแต่ตอนแรกอะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูนะ ขนาดของสายอะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นปะคุณผู้ชม นี่ดูคือบังมิดอะครับนี่บังมิดเลยคุณผู้ชมน่าจะไม่สามารถมองเห็นได้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้ว หรือว่าอันนี้มาก็ไม่สามารถปิดเจ้า Transformer ได้หมดเลยแต่อีกนิดนึง มีดีกว่านี่อีกรุ่นหนึ่งรุ่นท็อปอะคุณผู้ชม เอ หนึ่งสอง อะความหนามันแตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วคุณผู้ชมดูดิ Lightning เหมือนกันแต่ดูประสิทธิภาพความคงทนแล้วอะตัวเนี้ย อันเนี้ย ไม่เท่าไหร่ หรือผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หลายๆท่านที่บางทีอาจจะใช้สายชาร์จในหลากหลายสถานการณ์เราพูดอย่างนี้ก่อนเนาะบางทีเราหยิบสายชาร์จขึ้นมาใช้ในโอกาสที่ว่าเราเดินเที่ยวกับเพื่อนแล้วเราล้วง มือลงไปในกระเป๋าอาจจะไปทำให้สายหักได้แต่อันเนี้ยโอ้โห ดู ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คือสายคืนตัวได้เร็วแล้ว ป้องกันการขาดได้ ผมว่าดี ไม่มีผลกระทบถึงเรื่องทองแดงแน่นอนผมว่า ดีแน่นอน เนี่ยดูถึงหัวดิ สายชาร์จ แบรนด์ผลไม้แบรนด์หนึ่งของแท้ เปรียบเทียบกับ Transformer เดี๋ยวหลังจากที่เราเห็นกันไปแล้วเบื้องต้นนะ เนี่ยตรงเนี้ยที่เราวางกันอยู่ตรงนี้สามเส้น เดี๋ยวผมขอ test ความคงทนของเจ้าสายชาร์จ Transformer ดูว่าคงทนไง เดี๋ยวเอ่ออะไรดี นี่แล้วกัน ลำโพงตัวนี้หนักประมาณ หกจุดหก กิโล เดี๋ยวดูสายชาร์จ Transformer ดูนะ ฟึบ ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร หรืออีกอันนึงทุกคนอาจจะมองว่าเป็นตัวท็อปมันจะดี แต่ตัวธรรมดาก็ใช้ได้นี่ ทำงานได้เหมือนกันประสิทธิภาพได้ดี แต่กับเจ้าตัว แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นรูปผลไม้เนี่ยผมไม่ค่อยการันตีว่ามันจะใช้ได้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองมาเช็คประสิทธิภาพในการใช้ชาร์จกับโทรศัพท์มือถือของเรากันดีกว่าว่าการชาร์จของเขานั้นระยะเวลา สามสิบ นาทีจะได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การชาร์จต้องเรียนแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อน ต้องขอให้คุณผู้ชมใช้อะแดปเตอร์นะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานนะครับ เพราะว่าการชาร์จนั้นความเร็วหรือความแรงก็มีองค์ประกอบหลายอย่างเช่นอาจจะเป็นสายชาร์จที่อย่างของผมวันนี้ได้มาตรฐานอยู่แล้ว แล้วก็ อยากให้คุณผู้ชมนั้นใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่มีมาตรฐานด้วย อย่างตัวนี้ก็ หกสิบเอ็ด วัตต์มาตรฐานเต็มครับ ได้รองรับอย่างแน่นอน ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า สามสิบ นาทีผ่านไปจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น iPhone สิบห้า ธรรมดาทั่วไป ซึ่งมีช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเอง เดี๋ยวทีนี้ ไม่ต้องไปเตรียมสายอื่นแล้ว <laughs> คุณผู้ชมที่ผมเรียนแจ้งไปตัวท็อปของผมนะครับ นี่เลยถอดสายปุ๊บเสียบ กับทาง ท้ายได้เลย ซึ่งสามารถเสียบกันได้อย่างพอดีเลย ไม่ไม่ติดเคสครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่ก๊อกแก๊กด้วย ตัวนี้ก็จะห้อยอยู่อย่างนี้ ทีนี้ ดูนี่ครับ ตัวอะแดปเตอร์ของผมที่ใช้ในการชาร์จนะครับ จะเป็นหัว ยู เอส บี Type C เหมือนกัน ก็เช่นเดิมครับ ปลดหัวมาปั๊บ นี่มี ยู เอส บี Type C อยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า สามสิบ นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก จะได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ พอดีเลยกับแบต เก้าเปอร์เซ็นต์ ของผม เดี๋ยวมาดูกันว่าชาร์จได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ Go โอเคครับ ตอนนี้แบตผมมีอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอีก สามสิบ นาทีเรามาดูกัน
A few moments later.
โอเค นี่นะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น หลังจากที่เราได้นำสายชาร์จ Transformer เจ้าเส้นเนี้ยไปยกลำโพง แล้วเรามาลองเช็คกันดูว่ายังทำงานได้อยู่ไหม นี่เป็นไง ทำงานได้จริงจากแบต เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมา ห้ สิบสาม จริงๆมันไม่ได้ทำร้ายโครงสร้างอะไรข้างในของสายเลยนะ มันก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ ผมว่าตอบโจทย์ผมกับคนที่เร่งรีบในการใช้เวลาที่จะต้องออกไปปาร์ตี้ hang out หรือสังสรรค์ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการรีวิวสินค้ากันเสร็จแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จที่เป็น A to C C to C หรือ C to S ก็ผมมองว่าเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับกับสายชาร์จ Transformer ทุกๆรุ่นในวันนี้ หากในวันนี้ผมมีการรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้กับรายการรีวิวไปเรื่อยของผม ผมมองว่าสายชาร์จตัวนี้น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมนะครับ ซึ่งมีมากมายหลายรุ่นมากเลย แล้วก็ใครที่สนใจก็ไปกด ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ จากช่องทาง S G N I C เดี๋ยวผมให้ทางทีมงานใส่ลิงก์ไว้ทางด้านล่างให้ แล้วก็วันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนกับช่องรีวิวไปเรื่อย ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ ขออีกนิดนึงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าต้องการให้ผมรีวิวตัวไหนนะครับ แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอน ซึ่งในวันนี้ช่องรีวิวไปเรื่อยของผม ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ